พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กะเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้อง มาหาเลือกควายไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดหาควายเลี้ยงอยู่นะครับสาวนี้พี่น้องเฮา มื้อนี้นะครับมีทั้งแม่ท้องแม่พี่น้องเฮามีแม่ลูกนะครับแล้วก็ผู้รออนาคตพอพันธุ์พี่น้องครับ นี่ สิมีจักตัวสิเป็นจักรายการนะครับ ราคาสิเป็นใดมาหูจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวครับ
น้องหน่อยจ้า
ที่อยู่มาเลยครับ
บ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นค่ะ
จักตัวจักรายการครับมื้อนี้
มื้อนี้มี4รายการค่ะมื้อนี้
4รายการ
จ้า
สวยๆหล่อๆพี่น้องเฮานะครับ เอาเบอร์โทรไปต่อมานำนะครับ
080
080
394
394
9335ค่ะ
9335เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
จ้า
นี่ครับพี่น้องเฮา
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เอาจัดสวย
ค่อยอยากไปลงน้ำ
ตัวแรกแหกมันมาเลยครับรายละเอียดมาเลย
ตัวนี้เป็นแม่ท้องค่ะแม่ท้อง6เดือนกับบิ๊กบุรีรัมย์ค่ะ
แม่ท้อง6เดือนบิ๊กบุรีรัมย์
ความสูง142ค่ะ
142
จ้า
บวกลบจักเส้นเนาะ
แมนค่ะลูก3ในท้องค่ะ
ลูก3ค่าทองพี่น้องเฮานะครับความสูงเพิ่น142ลูก3ค่าทองกับบิ๊กบุรีรัมย์จักเดือนก่อน
6เดือนค่ะ
6เดือนพี่น้องเฮาโอ้เพิ่นรู้เส้นหญ้าพี่น้องครับเป็นได
ไว้ห่วม
เพิ่นกำลังกินแซ่บเนาะสำนีเนาะ
แมนค่ะ
กำลังกินแซ่บเลยพี่น้องเด้อนะครับ อ่างพี่น้องครับผู้ใดหาควายอ่างนี่เด้อพี่น้องเฮานี่
สาย
ตัวนี้เลย
เพชรอุดรค่ะ
อ่างหนาลึกนะครับสูง 142เนาะ
142ค่ะ จ้า
โอ้แข้งขาดีเล็บดีพี่น้องเฮาเบิ่งเพิ่นกินหญ้าพี่น้องครับม่วนคำบักใหญ่ <laughs> ปาดตัวเดี๋ยวย่างให้พี่น้องเบิ่งก่อน เอาราคามาก่อน
เปิดไว้59,000ค่ะ
เปลี่ยนได้พี่น้องเฮา 142 นี่เนาะ
แม่นค่ะ
ป๊าด พี่น้องครับ 142 หนาๆ อ่างนะครับ
9,000 ค่ะ
59,000 บาท เป็นราคาเปิดราคาฮ้องเนาะ
จ้ะ
นี่นะครับ อุ้ย โอ้ ถุงเท้าขาวกำไลหน้าหลังครบเลยตัวนี้แหม ควายหมู่นี่ถ้าเล็บแบบนี้บ่ครบบ่ขี่ดีเนาะ
จ้ะ
เบิ่งพี่น้องเฮาเดี๋ยวสิเบิ่งเล็บนะครับ โอ้ เล็บใหญ่พี่น้องเฮา เล็บใหญ่ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ พู้นน่ะ แข้งขา เนื้อหนัง เป็นควาย ให้ว่าเป็นควายหนังหลายเนาะ
ควายหนังหลาย
เป็นควายหนังหลาย พี่น้องเฮานะครับ แล้วแผ่นหลังก็ตรงดี หางนี่พี่น้องครับ อุ้ย เป็นพุ่มเป็นพัวเลย กับบิ๊กบุรีรัมย์ติ
กับบิ๊กบุรีรัมย์ค่ะ
โอ้ ใส่เพิ่มกระดูกโครงสร้างนะครับ เข้าไปอีกพี่น้องเฮา
เบิ่งท้ายหางเพิ่นเด้
เบิ่งในพี่น้องครับ พุ้นน่ะ หางนี่จับสูงเนาะ
จ้า
เลิกลามเป็นพัวนะครับ พี่น้องครับ ปานหางม้าพี่น้องเฮา โอ้ เบิ่งเอาเลยพี่น้องครับ พุ้นน่ะ ตำหนิมีบ่
บ่ค่ะ รับประกันตำหนิสากลทั่วไปค่ะ
นะครับ พี่น้องเฮา 59,000 นี่เฮาส่งไกลปานใดฟรี
โทรคุยได้ค่ะ ส่งได้เบิดค่ะ
ส่งได้หมดเนาะ
จ้ะ
ถ้าอยู่ไกลก็ลดได้หลายเนาะ
แม่นค่ะ
หรือว่าถ้ามารับเองให้ลดได้หลาย
จ้ะ
ป๊าด ตัวท่านี่แม่ เอิกใหญ่ไหล่กว้างพี่น้องเฮา เบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นมานี่นะครับ อู้ ทางเขาเปิดกว้างนะครับ พุ้นน่ะ ตาแต้มแก้มจ้ำ ข้อนี่สองอ่องใหญ่นะครับ เอิกมะพร้าวใหญ่ ใส่ถุงเท้าขาวนะครับ เล็บใหญ่พี่น้องเฮา โอ้ ได้การเลย ปากใหญ่ เอ้า ไอ้นั่นก็ได้ เป็นได <laughs> โอ้ งามพี่น้องเฮาตัวนี้ งามงามงาม บางหันปล่อยให้เป็นธรรมชาตินะครับ พี่น้องครับ ให้เพิ่นกินหญ้าให้เบิ่งพี่น้องเฮา แต่ว่ามาเบิ่งต้นตัวลำชิงเพิ่นนะครับ พุ้นน่ะ หนาตึ๊บนะครับ อ่างหนาเลิกเนาะ
จ้า
ได้ยาวพร้อมพี่น้องเฮา ได้อ่างพร้อมนะครับ พุ้นน่ะ หางเป็นพุ่มเป็นพวงเลยพี่น้องเฮา พุ้นน่ะ โอ้ ได้การขนาดเลย 59,000
59,000 ค่ะ
ราคารวมส่งเนาะ
แม่นค่ะ
ส่งให้ฟรีๆ พี่น้องเฮานะครับ อยู่ไกลอยู่ไกลยังโทรมาถามนะครับ ตำหนิบ่มี
รับประกันตำหนิทั่วไป
รับประกันตำหนิพี่น้องเฮา รับประกันท้องให้พร้อมนะครับ ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วเนาะ
ตรวจท้องเรียบร้อยค่ะ
นี่พี่น้องครับ 59,000 พี่น้องเฮา แต่กี้จังซี่นี่จะแสนกว่าเลยเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ มันมาฮอดยุคนี้ได้จั่งใดเอา <laughs> งงเลย ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา เอาพี่น้องครับ บัดนี้มาเบิ่งตัวที่สอง รายการที่สองครับ รายละเอียดมาเลยครับ
ตัวนี้เป็นตัวผู้ค่ะ ตัวผู้อายุ 11 เดือน ลูกชายแก้วขวัญค่ะ
ตัวผู้อายุ 11 เดือน ลูกชายแก้วขวัญพี่น้อง
ความสูง 131 ค่ะ
131 นะครับ ว้า มาเบิ่งต้นตัวลำชิงนะครับ แก้วขวัญเนาะ
แม่นค่ะ
แก้วขวัญเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเกิดจากแม่ใหญ่ปานใดหน่อยๆ นี่
เกิดจากแม่ 144 ค่ะ
แม่ 144 พี่น้องเฮานะครับ เป็นลูกชายเนาะ
เป็นลูกชายค่ะ
ลูกชายแก้วขวัญพี่น้องครับ มาเบิ่งเขาเพิ่น กลมลิบนะครับ เบิ่ง อันนี้บ่ได้ตกแต่งเนาะ
แม่นค่ะ
ธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ
ธรรมชาติ
กลมลิบเลยพี่น้องเฮา เบิ่งหน้าองค์หน้าเอิกเพิ่นนะครับ แข้งขา พู้นน่ะ เป็นควายตัวหนาเนาะ
จ้า
เป็นตัวหนา หนังหนา เป็นเนื้อหนังดีพี่น้องเฮา เบิ่งทางเขาเพิ่นนะครับ เบิ่งพู้น ปะโถ ได้การขนาดพี่น้องเฮานะครับ 11 เดือน
11 เดือน
สูง
31 ค่ะ
31 พี่น้องเฮานะครับ ลูกชายแก้วขวัญตัวนี้เฮาเปิดหลายปานใดครับ
เปิดไว้ 39,000 ค่ะ
39,000 บาท เป็นราคาเปิดราคาฮ้องเนาะ
แม่นค่ะ
ผู้ใดหาตัวผู้นะครับ เผือกพี่น้องเฮานะครับ เอาไปพัฒนาควายอยู่คอกเฮานะครับ
เป็นงานนี่ ไอ้นี่คมดีดี
ฮะ
เป็นงานนี่
เป็นงานติ <laughs> ว่าแต่ตัวแม่มาใกล้ปีนอย่างเดียวเลยติ
ว่าแต่ตัวแม่มาใกล้
<laughs> โอ้ ท้ายม่นดีพี่น้องเฮา กล้ามเนื้อหลายนะครับ พี่น้อง เป็นตาใหญ่นะครับ เบิ่งกล้ามเนื้อเพิ่นพี่น้องเฮา เพิ่นน่ะ เป็นสีก เป็นสีกเลยพี่น้องครับ โอ้ ได้การขนาด ไข่ <laughs> ควายน้อยพี่น้องเฮา ไข่น้อยๆนะครับ พุ่น มันหดติหน่อยนี่เหรอ
มันหด มันเหี่ยว มันหดซื่อเด้ค่ะไข่เพียงดีดี
แม่นบ่ เด้
จ้า
บายได้บ่วะ
บายได้ ฮู้คือหยังนี่
บายได้ตัวนี้ไหม เอา ไข่ดีพี่น้องเฮา ตัวนี้นะครับ เพียงเสมอดี ลูกชายแก้วขวัญ 11 เดือน
11 เดือน
สูง 131 เนาะ
จ้า
ราคาเท่าไหร่เกาะ
39,000 บาทค่ะ
39,000 บาท เป็นราคาเปิดราคาฮ้อง อันนี้เพิ่นยืนแบบ <laughs> เพิ่นเหี่ยวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นเฮ็ดธุระส่วนตัวอยู่พี่น้องเฮา มาเบิ่งคอเพิ่นซะก่อน เบิ่งเนื้อหนังนะครับ เบิ่งเนื้อหนัง เป็นตาใหญ่ตาใหญ่พี่น้องเฮาตัวนี้ กล้ามเนื้อหลายเนาะหน่อยเนาะ
จ้า
กล้ามเนื้อหลาย โอ้ย ผลแม่ทางเขาไง เขากลมดิบพี่น้องครับตัวนี้ ได้การขนาดเลย
เอาย่างมันเนาะ
มันก็เหี่ยวอยู่เนาะ <laughs> นั่น โอ้ หูพี่น้องเฮาตัวนี้ ได้การขนาดเลย เป็นแล้วพร้อมจัดท่าจัดทางได้นะครับ
เป็น
พวกน่ะ ลำตัวยาวเนาะ
จ้า
ลำตัวยาวนะครับ แผ่นหลัง เส้นหลังตรง แล้วก็กล้ามเนื้อหลายพี่น้องเฮา ตัวนี้เน้นเลยคือกล้ามเนื้อหลายเด้อพี่น้องเด้อ เป็นควายน้อยที่กล้ามเนื้อหลายนะครับ พวกน่ะ พวกน่ะ ยืนท่ายืนเพิ่นน่ะ
เหี่ยวบ่ทันแล้ว
บ่ทันแล้ว บ่ได้งามปานใดพี่น้องเฮา แต่ว่าตัวจริงงามเด้อพี่น้องเฮานี่ ขาใหญ่เนาะ
จ้า ขาใหญ่
ขาใหญ่ กระดูกกระเดี่ยวดีพี่น้องครับ ที่เด็ดเลยก็คือเนื้อหนังเพิ่นนะครับ เนื้อหนังนี่อย่างดีเลยพี่น้องเฮา มาดีบักคักเลย พุ้นน่ะ แล้วก็ทางเขาเปิดกว้างนะครับ ทันสมัย เขาทรงเสียพี่น้องครับนี่ ให้พี่น้องเบิ่งครับพุ้นน่ะ เขาทรงเสียพี่น้องครับ ยังหล่อนะครับพี่น้องครับ อุ้ย ได้การขนาดเลย พุ้นน่ะแม่ 39,000
39,000 บาท
ส่งให้ฟรีเหมือนเดิม
จ้ะ
ตำหนิบ่มีเนาะ
บ่ค่ะ
เอา เพิ่นรับประกันตำหนิให้เด้อพี่น้องเด้อ ต่อเอานะครับ ต่อได้หลายพี่น้องเฮา เบิ่งตัวต่อไปครับ เอาพี่น้องครับ บาดนี้มาเบิ่งตัวที่ 3 รายการที่ 3 นะครับ มาเบิ่ง เอาเด็กชายหยังเนี่ย เอาชื่อก่อน
เด็กชาย เอาเด็กชายหยังเนาะมื้อนี้เนาะ
เด็กชายหยังเนาะดิ เอาราคาก่อน เอาราคาก่อน เอา
ว่าไว้ 22,000 ค่ะ
เฮ้ย อีหลีติหน่อย
อีหลีค่ะ
ป๊อด ขาแม่หน่อย ขามันคือแยงแน่แท้
ขาใหญ่
ลูกไผบ่เนี่ย
ลูกอันเพชรลำโขงค่ะ
ลูกชายเพชรลำโขงพี่น้องเฮา
ว่ามันมีตำหนิจักหน่อยค่ะ ก็เลยเปิดในแบบราคาที่อันนั้นเลยค่ะ
อ๋อ
ก็คือหางเพิ่นแม่เพิ่นเหยียบแต่น้อย
อ๋อ หางเพิ่นเหยียบแต่น้อย
จ้ะ แต่ว่าก็บ่หลาย
เดี๋ยวเบิ่งก่อน อ๋อ น้อยเดียวเนาะหน่อยเนาะ
น้อยเดียวค่ะ
น้อยเดียวพี่น้องเฮา น้อยเดียวเลยนะครับ แต่ว่ากระดูกกระทู้ขาเนี่ยบักอย่างใหญ่นะครับ
จ้ะ
อันนี้
เนื้อหนังหลาย
จักเดือนหน่อยๆ นี่
7 เดือนค่ะ
ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
โอ้ เอกสารมีบ่ครูนี่ ตัวนี้
มีค่ะ มีเอกสารเบิดทุกตัวเลยค่ะ
โอ้ ขาแม่ ขาคือใหญ่แท้ อ๋อ กล้ามเนื้อดีเนาะ
จ้ะ
พี่น้องเฮา
หัวกระแทงเขาได้ค่ะนี่
แม่เพิ่นใหญ่ปานใดหน่อยนี่
แม่ 146 ค่ะ
แม่ 146 พี่น้องครับ ป๊าด ท้ายแม่พี่น้องครับ โอ้โห ควายน้อยท้ายดีบ่คักนะครับ โอ้ เสียดายหางหน่อยเนาะ
สวนเขามื้อนี้นี่
<laughs> สวนเขาไหม มันบ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อ บ่เป็นนะครับ แต่ว่าพี่น้องเฮาขาใหญ่นะครับ แข้งใหญ่ดี เบิ่งเอิกเพิ่นนะครับ กล้ามเนื้อมาเต็มเลยพี่น้องเฮา พู้นน่ะ หึกหลายนะครับ กระทู้ขาดี
ๆ บ่ทันได้แขนอยู่
บ่ทันได้เฮ็ดเป็นเลย
จ้ะ
นะครับ พู้นน่ะ ทางเขาเพิ่น เขาพอเครื่องหูเนี่ยเนาะ
แม่นค่ะ
น้อยๆ เลยนะครับ
ดอกเขาใหญ่ค่ะ
ดอกเขาอย่างใหญ่เลย ทันสมัยนะพี่น้องเฮา หัวหมัวๆ นะครับ หัวต่ออย่างดีบักละ พอใบเนี่ย โอ้ หูตัวเนาะ สนเขาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับ
เอาเบียดเบียดเนื้อไปเลยค่ะเนี่ย
เบียดเบียดเนื้อเลย
<laughs>
ปาด โอ้ ถามว่ามีตำหนินี่ เอาเป็นพ่อพันธุ์ได้หน่อยเนาะ
ได้ค่ะ ได้ อันนี้ก็ได้คือเก่าละค่ะ
อันนี้ก็ได้เนาะ แต่ว่าคือแม่เหยียบหางนะครับ โอ้ คักขนาดเลยพี่น้องเฮา ขาบักอย่างใหญ่นะครับ ข้อแข้งข้อขาบักอย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ พู้นน่ะ ปาดโถพี่น้องเฮา พู้นน่ะ ถ้าหางเอาเป็นสี่นะ ผู้มักปั้นเอาไปปั้นสนามได้หน่อยเนาะ
ได้ค่ะ ได้
มึงเนี่ย โอ้ แข้งขาเล็บเล็บบักอย่างดีนะครับ พู้นน่ะ กระทู้ขาเพิ่น 20,000 เท่าไหร่ก่อน
22,000 บาทค่ะ พร้อมส่ง 100 กิโล
โอ้ แน่นอนเดี๋ยว 100 กิโล <laughs> ปาด ไอ้นี่แม่พี่น้องเฮา ผู้ใดหาควายผู้เด้อพี่น้องเด้อ ลำต้นลำตัวยาวนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อดีพร้อม ควายน้อยสนเข้าใหม่พี่น้องเฮา อันนี้ก็
เดี๋ยว เดี๋ยว
มันปล่อย ปล่อยได้หน่อย ปล่อยเลย ปล่อยเลย <laughs> นี่ตัวสัตว์มัน
กินยาลูกอะ
เศร้างอไปนี่
กะงองออยู่ค่ะ
งองออยู่เนาะ นี่พี่น้องครับ ปาด เบิ่งพี่น้องเฮา เบิ่งขา เบิ่งขา เบิ่งเอิกนะครับ
ขาใหญ่ เอิกกว้าง ขาใหญ่อีหลีค่ะ
ขาใหญ่ กระดูกใหญ่ กระทู้ขาดีพี่น้องเฮา เกิดจากแม่ 146 ดิ
แม่นค่ะ ขวัญหลายเด้ เบิ่ง
ปื๊ดตัว เอาหูตัวละหน่อย
ฮู้ค่ะ ฮู้ว่าทุกตัวนี่
เอาขวัญเต็มเลยตัวมื้อนี้
มีแต่ขวัญ
เบิ่งเนี่ย เต็มน้ำหนาวนี่เนาะหน่อยเนาะ แม่นค่ะ เบิ่งทางเปียงหน้าฮอดสองพุ่นน่ะ เบิ่งดู อยู่ข้าง อยู่เงาหูมีบ่หน่อย
พี่ ทัดดอกหมอกดอกไม้อิหยังเต็มเลยค่ะ
มีทั้งสองข้างติ
แม่นค่ะ
ป๊าดตัวพี่น้องครับ เอา 22,000
22,000
พี่น้องเฮาผู้ใดงบหน่อยทุนหน่อยนะครับ ก็คือบ่ได้ไปคิดว่ามันสิเป็นพ่อพันธุ์หรือว่าหยังหน่อยเนาะ เลี้ยงเฮา แม่นค่ะ เฮาเลี้ยงอาการอ่านว่ามันสิเป็นเนื้อเป็นหยังไปเนาะ
จ้า
เอาง่ายๆเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เลี้ยงใหญ่ไปนะครับ มันก็สิ
บ่มีขาดทุนค่ะอ้ายนี่
เอาอีหลีเนาะ
<laughs>
แล้วก็บ่เป็นภาระพร้อม
จ้า เบียด
เนี่ย หญ้าให้เลย พี่น้องเฮา คำว่าภาระนั่นคือบ่ได้ซื้อแพงเนาะ
จ้า
ซื้อถูกนะครับ พี่น้องเฮานี่ ป๊าดตัวกระดูกกระเดี่ยวไหม โอ้ เป็นตาใหญ่บักคักเลยพี่น้องเฮา
แบ่งไปเลี้ยง
เสียดายหางเด้นี่แม่
ถ่ายเพิ่น
พุ่นน่ะพี่น้องเฮา ถ่ายบักอย่างใหญ่ ไข่เพียงดีสำลีเด้อนี่ เงาหางบักใหญ่นะครับ ลูกเพชรลำโขงนี่เนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ กระดูกกระเดี่ยวกระทู้ขาบักอย่างคักเลย เอ้า ผูกไว้กินหญ้า ตำหนิหม่องอื่นบ่มีเนาะ
บ่ บ่ค่ะ
มีแค่แม่เพิ่นเหยียบหางนิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับๆ
ปลายหางน้อย
น้อยเดียวเลยพี่น้องเฮานี่ บ่ได้หักนิดหน่อยเนาะ
บ่ค่ะ บ่ได้หักค่ะ
งอนิดเดียวพี่น้องเฮา นี่ นั่นดิ แต่ว่าบ่สังเกตก็ซ้ำบ่เห็นแล้วเนาะ
จ้า
เอา เดี๋ยวแจ้งตำหนิให้พี่น้องอย่างดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาผู้ใดอยากได้อนาคต พ่อพันธุ์พี่น้องเฮามันก็บ่ได้เกี่ยวกับพันธุกรรมดอกพี่น้องครับ มันอุบัติเหตุนะครับ แม่เพิ่นเหยียบพี่น้องครับ แต่ว่าราคานี่ก็สมน้ำสมเนื้อเนาะ
จ้า
บ่แรงเกินไปเนาะ <laughs> ว้า ได้การได้พี่น้องเฮานี่
22,000 บาท
22,000 พี่น้องเฮา โอ้ ได้การ ได้การ ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา เอาพี่น้องครับ บาดนี้มาเบิ่งแม่พันธุ์ส่งลูกนะครับ ชุดสุดท้ายให้หน่อยเนาะ
แม่นค่ะ ชุดสุดท้ายค่ะ
รายละเอียดลูกมาก่อนเลย
ตัวนี้เป็นแม่ลูกค่ะ
แม่ลูก
ลูกสาว 5 เดือน ลูกสาวเก้าเจริญค่ะ
โอ้ 5 เดือน
ส่งลูกแบบเด็ดขาดเลยค่ะนี่
ปะโถ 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 ลูกสาวเก้าเจริญ
จ้า
พี่น้องครับ
แม่เพิ่นทับอันบิ๊กเบิร์ดไว้ผ่านรอบหนึ่งแล้วค่ะ เพิ่นทับบิ๊กเบิร์ดไว้
เพิ่นผสมบิ๊กเบิร์ดไว้ให้เนาะ
แม่นค่ะ
นะครับ ผ่านหนึ่งรอบแล้ว
จ้า ลูกสาว 5 เดือน เก้าเจริญ 5 เดือน
เก้าเจริญพี่น้องเฮา เหลืองบ่มีหม่องไว้พี่น้องครับ มาเบิ่ง เบิ่งหน้าตา แข้งขากระทู้ขา โอ้ ตัวนี้แหม เล็บเล็บบักอย่างดีเลยพี่น้องเฮา บ่มีหม่องติเลยนะครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งไอ้อัตลักษณ์เพิ่นนะครับ เบิ่งอ่องคอเพิ่นนะพี่น้องเด้อนะครับ อ่องใหญ่นี่กอดไปฮอดเคิ่งขาหน้าเลยพี่น้องเฮา แล้วลำคงลำคอนะครับ เนื้อหนัง ป๊าด ตัวพี่น้องเฮา ผมเห็นขวัญถัดมาลานะครับ ข้างนี้พี่น้องครับ มี ข้างนี้มีบ่บุหน่อย โอ้ แต่ว่างามงามงามตัวนี้ หน้าคมเนาะหน่อยเนาะ
จ้า
บ่ได้แม่มาจักหน่อยเลย
บ่ได้แม่มาจักหน่อย
แสดงว่าควายแม่นี่พี่น้องเฮา เอาตรงๆเลยคือเป็นแม่พันธุ์ที่ส่งลูก ทับพ่อใดหน้าสิได้พ่อนั่นนะครับ
แม่นค่ะ
เบิ่งนี่ หน้าแม่นี่ก็ถือว่าเป็นหน้าธรรมดาเด้เนาะ
จ้า เป็นควายบ้านๆ
เป็นควายบ้านๆธรรมดาเลยพี่น้องเฮา แต่ว่ามาเบิ่งหน้าลูกบัดนี้พี่น้องครับ โอ้ คันบ่เห็นกินนมนี่บ่เสียได้ว่าเป็นแม่ลูกเนาะ
บ่เสียค่ะ <laughs> ตัวแรกกับตัวสองนี่ ก็เป็นตัวแม่เบิดเลยค่ะตัวแม่สามตัวรวดเลยควายเพิ่น
แม่เนี่ย
แม่นค่ะลูกเพิ่นขายตัวละแสนกว่าเบิดทุกตัวเลยเพราะว่าตอนนั้นเป็นควายเล็กขึ้นพอดีเห็นไหมคะ
ราคาเพิ่นดีเขาดีเนาะ
แม่นค่ะ
บ่เลี้ยงแต่กี้นี่ตัวนี้ก็สิได้จองกันหลายบาทอยู่เด้นี่
<laughs>
คันแม่นสมัยแต่กี้เด้
แม่นค่ะแม่น
เพราะว่าต้นตัวลำชิงเพิ่นอุบาทอุปโลดีพี่น้องเฮาปาดโธ่
คือลูกเพิ่นเป็นค่ะ
ลูกสาว เก่าเจริญเนาะ
เก้าเจริญ5 เดือนค่ะ
แม่เพิ่นทับหยังเกาะ
บิ๊กเบิร์ดค่ะ
บิ๊กเบิร์ด
บิ๊กเบิร์ดผ่านรอบแล้วค่ะ
ถ่ายบักดีเลยพี่น้องเฮาเอาว่าแม่นสิสูง120กว่าติหน่อยนี่
สาวกว่าได้อ้าย
เนาะ
คิดว่าสาวกว่าล่ะ
โย่แข้งขายืดดีพี่น้องเฮาถ้าบ่เห็นกินนมนี่พี่น้องผมบ่เสียได้ว่าเป็นแม่ลูกกันนี่
บ่เสีย
เสียยากอยู่พี่น้องครับนี่เพราะว่าแต่สีกับคนละสีแล้วพี่น้องครับเบิ่งดู โอ้แม่พันธุ์ทรงลูกเนี่ยพี่น้องเฮาบ่ได้ใส่ทุนหลายนะครับอยากได้แม่พันธุ์บ่หาแต่แม่ใหญ่พี่น้องเฮานี่นะครับเอาแม่ปานกลางเลยพี่น้องเฮาเอาแม่ปานกลางถือว่าเอาพัฒนาต่อนะครับจริงๆแล้วถ้าแต่ว่าประวัติเพิ่นคือให้ลูกมา3ตัวกับแม่นี่ เป็นตัวแม่หมด
เป็นตัวแม่เบิดเลยค่ะแม่นค่ะ
เบิ่งถ่ายเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย โอ้ถ้าแม่นพ่อแยกนมนี่มันผมแยกเอาพี่น้องครับนี่ปั่นเลยนี่ได้การขนาดเลยบาดนี้โคมนี่ ซื้อ2เอาไปรุ่น3เฮาเปิดรายปานใด
เปิดไว้บ่หลายค่ะเปิดไว้69,000ค่ะ
69,000 บาทเนาะเป็นราคาเปิดราคาห้อง
จ้ะ จ้ะ
ป๊าดโธ่อีหลาวาสนาไหม <laughs> คือใจลูกดีอย่างแน่แต่เอามึง ให้ว่าเป็นควายสิว่าบ้านบ่กะ
เดี๋ยวลูกก็มาลูก
โอ้ขนาดลูกใหญ่แล้วมันยังหวงลูกอยู่เนาะ
ห่วงลูกห่วงลูกค่ะ
นี่ควายสิดีเด้พี่น้องนี่ควายดี
อันนั้นลูก
มาเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งนะครับนี่ถ้าผู้เฒ่าโบราณที่บ่
มาแม่ลูกมาแม่
ผู้เฒ่าโบราณที่บ่ฮู้จักเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยเห็นบ่เอาผมแบบบ่ต้องเบลอบ่ต้องเซ็นเซอร์เลยเด้อพี่น้องเด้อผมถ่ายให้เบิ่งเลยนี่จิ้มน้อยนิดเดียวครับพี่น้องเฮานี่เขาเอิ้นจิ้มหมูพี่น้องครับน้อยนิดเดียวเลยนี่แล้วมันนี่มาเบิ่งฐานเต้านมเพิ่นพี่น้องเฮา อันนี้ แล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้องเด้อแล้วแต่ผู้มักนะครับแต่ว่าผมมักว่าหนึ่งฐานเต้านมใหญ่นะครับแล้วก็ ปาดได้หลายคนนะครับเพิ่นว่าควายจิ้มแบบนี้ให้ลูกนี่ที่หนึ่งเลยนะครับนี่เบิ่งเนาะ
จิ้มหมูนั่นแม่นั่นก็จิ้มหมูคือกันค่ะนะ
ตัวที่เราทายตัวแรกเนาะ
แม่นค่ะให้ลูกควายเงินแสนคือกันค่ะนั่น
โอ้ได้การได้พี่น้องเฮาได้การเลยนะครับเบิ่งลูกเพิ่นก็คือแม่นี่เอาเป็นว่าแม่ธรรมดามาหน้าเลยเนาะ
แม่นค่ะ
บ่ต้องย่องกันนะพี่น้องเฮาเอาธรรมดาเลยนะครับแต่ว่าลูกเพิ่นนี่ติพี่น้องเฮาเบิ่งเนี่ย
แม่ธรรมดา
ถ้าบ่เห็นกินนมผมก็บ่เสีย <laughs> เป็นแม่ลูกพี่น้องเฮาป้าตัวลูกแม่เฮา โอ้โถ หาจังซี่พี่น้องเฮานะครับบ่ต้องไปคิดไปฝันอิหยังหลายนะครับเกินความเป็นจริงพี่น้องเฮา
ขายแต่ลูกเพิ่นก็ได้ทุนแล้วค่ะ
เอาแบบนี้ไปพัฒนาต่อนะครับเพราะว่าลูกเพิ่นน่ะมีอนาคตพี่น้องครับก็สิถ้ามันได้จีมันก็เป็นควายเงินแสนหน่อยเนาะ
แม่นค่ะ
ลูกเพิ่นเนาะ อันนี้กับแม่ลูกเขากับเท่าไหร่ก็69,000
69,000ค่ะ
โอ้ยอันนี้ซื้อลูกแถมแม่เนาะ
ซื้อลูกแถมแม่เอาแม่ไปพัฒนาต่อไปอีกค่ะ
ป้าดพี่น้องครับ
ไปทับเอาแม่เพื่อนไปทับเอาตะลูกก็ได้ค่ะ
ป้าดกินหญ้าดีพร้อมหน่อย
กินหญ้าดีทุกตัวเลยค่ะ
เบิ่งพี่น้องเฮาบรรยากาศนะครับ นี่พี่น้องเฮาหาควายเลี้ยงต้องหาแบบนี้นะครับหาแบบนี้ ถ้า ผู้เพิ่นเงินหลายนะครับเพิ่นมาถามซื้อเพิ่นก็สิว่าโอ้ยพันธุกรรมมันบ่ดีแม่มันบ่ใหญ่มันก็สิว่าคือเก่าพี่น้องเฮาไปซื้อแม่มาแพงๆก็สิคือเก่าพี่น้องครับ เนี่ยมันบ่คือไทบ้านเฮาเลี้ยงดอกพี่น้องเฮาเนี่ยเลี้ยงแบบนี้พี่น้องครับเนี่ย มันจังสำบายใจนะครับบ่ได้ลงทุนหลายแต่ว่า มันก็น่าสิคุ้มค่าเพราะว่าเฮาเลี้ยงไปอย่างน้อยพอสนเข้ามันก็เป็นราคานั่นนิดหน่อยเนาะ
แม่นค่ะ
ได้แม่ฟรีเนาะ
ได้แม่ฟรีค่ะแม่ก็เอาไป พัฒนาต่อ
โอ้เอาไปเลี้ยงใส่กันพอดีหน่อยทอกันเลยเนาะ เนี่ยสองพนอนี่ <laughs> นี่พี่น้องเฮานี่
หูค่ะ
ป๊าดตัวพี่น้องครับ
หนังตำยามตำยามเลยค่ะเพิ่น
สะออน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 น้ำนมควายแม่นี่แล้วก็การจ่ายลูกเพิ่นนะครับ ได้การเลยพี่น้องเฮานี่ บ่ธรรมดาเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องเฮา นะครับมักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดให้พี่ให้น้องโทรมาสอบถาม พูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับอีกเบอร์อีกรอบนะครับเบอร์โทร
080
080
394
394
9335ค่ะ
9335เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
จ้ะ
เริ่มเว้าติดเว้าคัดแล้วพี่น้องเฮา ว่าแต่ว่านี่ตัวนี้นี่แยกให้อ้ายได้บ่นี่ตัวนี้
<laughs> ได้ค่ะ
ยี่ล่ะ สะออนแต่ว่าอุ้ยหูซ้ำตัวหน่อย
หู้ค่ะ
โอ้
ยาวค่ะเบิ่งดูทั้งยาวหนังหนายาว
ยาวนะครับบายใส่จกใส่ได้เบิดพี่น้องเฮาเบิ่ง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  คุณไม่เอา บ่ต้องไปเส้นเสือนะครับติดเหลืองกับยาหัวมัน เนี่ย โอ้
ยาวค่ะ
คักพี่น้องเฮา
บ่ได้แม่จักหม่อง
<laughs> ไปได้ลูกอยู่ไสมาเสียบกันนี่ฮะ
โอ้ บ่ได้แม่จักหม่อง
ป้าพี่น้องครับขับว่ากินนมนี่ผมบ่เสียเลยเด้ว่าเป็นแม่กับลูกนี่พี่น้องเฮาเบิ่งเอามันไกลกันหักบ่เอา ปะโถ มึงเนี่ย เนื้อหนังสีเสือเนาะไปคนละแนวเลย แสดงว่าแม่นี่นี่ใส่พอได้เป็นพอนั้นเนาะ
แม่นค่ะ
เบิ่งเลยบ่ติดแม่จักหน่อยเลยพี่น้อง
บ่ติดแม่เลย
เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย น้ำนมก็ดีครับใจลูกก็ดีแบบนี้พี่น้องเฮาเอาได้การ60,000กว่า60,000อะไรก่อน
69,000ค่ะ
69,000ไอ้เผือกนี่เท่าไหร่ก่อนนี่
39,000ค่ะ
39,000แม่ท้อง
แม่ท้อง59,000ค่ะ
59,000
บักนุ่มน้อยนั่น22,000ค่ะ
22,000พี่น้องเฮางบหน่อยทุนหน่อยนะครับอยากจัดคู อยากสว่าโอ้แต่ว่าถ้าผู้มักตัวเนี่ยว่าเป็นแม่ลูกได้หน่อยเนาะถ้าผู้มักตัวผู้มันมักตัวหน่อยเนาะ
บ่ตัวหรอก
เอาพี่น้องเฮามักแบบใดยังโทรมาสอบถามน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เนี่ยเอายกรอบกันเนี่ย อันนี้มักขานะครับมักกล้ามเนื้อเพิ่น
นั่นๆพอกล้องตื่นเลย
ตีนทึมนะครับตีนทึมบ่คักเลย มันบ่เป็นเสียกเนาะปล่อยมันซะที่ตัวมัน
มันบ่เป็นเสียก เอาลอยๆเพิ่นเบิ่งก่อนนะ
<laughs>
เดี๋ยวหมุนไหมล่ะ
โอ้ พี่น้องครับ นี่เด้อ เลี้ยงไปก็คือควายตัวนี้นี่ น่าสิปิดประตูขาดทุนนะครับ เพราะว่าเลี้ยงไปใหญ่มันก็สิเป็นค่าไปอีกนะครับ พี่น้องเฮา แล้วควายเนี่ยกระดูกกล้ามเนื้อมันมาดีเนาะ
จ้ะ
แล้วก็มีเสื้อมีสายพี่น้องครับนี่ บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ เจ้าของขาเด้อบักละ <laughs> เอา สำหรับวันนี้พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แบบด่วน